สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้
ว่า
กลุ่มนักประดิษฐ์ JTS Center นะครับ
ที่
ตัวนี้เราให้ดูของทีมงาน JTS Product ทีมงานกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ
เล่าข้อมูล
เรามาดูมอเตอร์ 5 วัตต์กันนะครับ ที่มีอยู่หลายตัวตอนนี้เราทดสอบให้ดูนะครับ
ก็ติดตามรับ
ก็ตัวนี้เริ่มจาก 5 รอบก่อนนะครับ 5 รอบต่อนาที
จังหวัด
ดูการหมุนนะครับ
เรื่องราวของคุณตูนนะครับที่จะนำ
นี่นะครับ
ฟังแน่นอนว่าก็ในช่วงเวลานี้นะครับ
5 รอบต่อนาทีนะครับ
สำหรับผู้ที่
ตอนนี้เราใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ
ด้านสุขภาพนะครับมีคนที่
5 รอบต่อนาทีนี่หมุนเหมือน
ประเทศไทยจำกัดนะครับ
ตัว
ของเครื่องไม้เครื่องมือช่วยดูแลสุขภาพเนี่ย
มิเตอร์
ก็จะมี
วัดไฟหน้าบ้านเลยนะครับ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ 5 รอบต่อนาที
ก็
นี้เรามาดู
ครั้งก็มีคนถามถึง
10 รอบ
แต่ก็
10 รอบบ้างนะครับ
จะ ทางสหกรณ์เนี่ยไม่ได้ทำเข้ามาเก็บเอาไว้มากนะครับเพราะว่า
นี่ 10 รอบต่อนาที
ราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ คือราคาก็หลาย
10 รอบต่อนาทีนะครับ
เครื่องวัดความดันที่สามารถพูดได้เป็น
ตอนนี้ 10 รอบต่อนาที
ครับนอกจากมีตัวเลขให้ดูแล้วเนี่ยก็ยังมีเสียงให้ฟังกันด้วย
เดี๋ยวขยับไปอีก
นั้นคน
นิดนึง 20 รอบต่อนาทีนะครับ
ได้นะครับใช้งานได้สะดวก สามารถที่จะรับรู้
อันนี้ 20 รอบต่อนาที
ได้ด้วยตนเองนะครับ มีคนตาบอดอยู่ไม่น้อย
ต่อไปให้ดู
เริ่มเครื่อง
สดๆเลยนะครับ
การใช้นะครับแต่ว่า
20 รอบต่อนาที
เวลาผ่านไปนะครับ ผู้สูงอายุเยอะขึ้นนะครับก็มีคนสนใจอยากจะทราบด้วยเช่นกัน จากเมื่อก่อนนี้ เครื่องวัดความดัน
20 รอบต่อนาทีนะครับ
เครื่องที่แสดงผล เป็นเสียงนะครับเมื่อก่อนก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษ
ตัวนี้เป็น 20 รอบต่อนาที
ทราบว่า
แล้วก็ไปดูอีกตัวหนึ่งที่เป็น
ความดัน
50 รอบต่อนาทีนะครับ
เป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะครับมีเสียงภาษาไทย สำหรับผู้ที่ ไม่ถนัดกับ
ตัวนี้ 50 รอบต่อนาที
ฟังภาษาอังกฤษนะครับก็สามารถที่จะ ซื้อ
50 รอบต่อนาทีนะครับ
ที่มีการแสดงผลเป็นภาษาไทยได้
ตัวนี้ก็แข็ง
เครื่องวัดความดันเครื่องนี้ที่พูดถึงนะครับ
ตัวนี้เราจะรับน้ำหนักได้1 ถึง
ดัน
5 กิโลนะครับ
ตัวล่าง
สูงสุด 5 กิโลคือนี่ 5 กิโล รอบช้าจะได้มาก ถ้ารอบเร็วจะได้น้อยนะครับ
ค่าเฉลี่ย
1 กิโล
อย่างเช่น
ต่อแรงบิดแค่ 1 ตารางเซนติเมตรนะครับ แค่นี้นะครับ
หาหมอ
บิด 1 กิโลถึง 5 กิโล
วัด
เราไม่ได้พูดถึงว่าไปยกของหนักได้ 5 กิโลนะครับ ตรงนั้นต้องอยู่ที่การทดรอบ
ครับก็คือตัว
นี่ครับพูดถึงแรงบิดแรงกดตรงนี้นะครับ
เลข
เพลาตัวนี้ทนได้ 5 กิโล
เป็น
ถ้ามากกว่านี้เพลางอหรือ
เวลาที่คนไทย
อาจจะเฟืองขาดนะครับ
ทำการ
ท่านที่สนใจก็นำไปใช้งานได้นะครับ ตรงนี้เราทดสอบให้ดู
จะ
อยากจะด
เลือด
ูตัว
การตรวจ
แรกๆก็ วนกลับวิดีโอไปดูใหม่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ที่เข้าใจ อธิบายตัว ก็จะเป็นช่วงที่ เลือดไหลย้อนกลับมา ส่วนตัวเลขตัวต่ำก็จะเป็น ตัวเลขจำนวนการเต้นของหัวใจค่าเฉลี่ย 1 นาทีนะครับ ซึ่งค่าเฉลี่ยโดยทั่วไป ความดันตัวบนก็จะเป็น 120 นะครับความดันตัวล่างก็จะเป็น 80 นะครับ และ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ อยู่ราว